ไปเรียบร้อย
พันยังอยู่
ลุงจิมน่ะลอยเอาไปแล้ว
ยังอยู่
ลุงลอยเอาปลาแล้วเหรอ
เหลือไว้แต่ขี้ย้อนให้เรา
ไปไปไปลงไปดู
ลุงจิมมี่เอาไปก้อยแล้ว
ไป ลงไปดูลงไปดูว่าจะมีพอก้อยบ่
โน่นไปเอาที่ตะข่ายโน่นพู
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้หนักแท้หนักแท้พู
โอ้ย
โอ้จนยกไม่ไหว
โอ้
โอ้โห มันติดอะไร
ไม่ไหวแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วคุณ
โอ้โห
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะคะ
อ้า
FC
วหุ่นขาบาลานอยู่
มีไหมมีไหม
โอ
อู้
โอ้โหอ้อนต้นอยู่
้
อ้าว
เลย
อ้าว
หล่นแล้ว
เอามันขาดตัวฮะ
อ้าว
มันออกไปหมดแล้ว
เฮ้ย
มันออกไปหมดแล้ว
มันขาด
มัดเหรอ
เออ ลืมมัน
มันขาดก้นมันขาด
โอ
งานเข้าแล้วทีนี้
้ งานเข้าแล้วมี
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ว่าจะได้ปลาไปก้อยอดจ้อยเลยลุงพันธุ์
แต่เหยื่อมีแต่เหยื่อ
ว้าย
ปูกินหมดแล้วโห
โอ้ยงานนี้อดจ้อยเลย
โอ้มันขาดแล้วโอ้ย หูจงโป่งอยู่ มันจะได้จะได้
มันหลุดลงไปทางอื่นหมดแล้ว
มันออกไปแล้วแล้วโห
พ่อน่ะ
อุ้ย คือได้หลายแท้
ท่านประธานจมรจหูจงโป่งอยู่ขนาดนี้
งูจงโปงคืออะไร
หลวมแขนเลย
ปลามันก็ออกไปหมด
โอ
มีกุ้งไหมมีกุ้งสั้กตัวไหมน่ะ
ยเนาะเสียดายดิเนาะ
มันหลุดไปหมดแล้ว
เจ้ย
ไม่มีสักตัวมันไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วเหรอ
เออใช่อันนั้นน่ะต้องเอา
เดี๋ยวมัดใหม่มัดใหม่
ยอน่ะมายกเนาะแล้วก็มัดมัดหัวอาหารใส่กลางน่ะก็ยกขึ้นแบบนั้นน่ะ
เมียน เออ
ใช่ โอ
ไปไทยบ้านนอกไป
เอาเหมา
้
ตกปลาให้ค่อยหน่อยอยู่ทางนู้นไป
ไม่ได้สักตัวนะคะ
ได้
ไป
กุ้งมันน่าจะไม่ออกหมดเนาะถ้ามันมีเนาะ
ไทยบ้านนอกบางที
ได้เลย
โอ้แต่ปลา
ทางข้างหลัง
เจ้ย
โอ้ยนี่มันเยอะอยู่นะลุงพันธุ์นี่ แต่ทำไมมันไม่เข้า
โอ้ยหูมันซอดแล้วนี่ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
นี่ นี่ปลาซิวปลาสร้อยเยอะมากเลยนี่ แต่ทำไมไม่ได้สักตัว
เอาเปลี่ยนไปตรงนู้นไป
ไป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 
อ๋อ
นี่นะคะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมแล้ว
คลองไปนู่นเหรอ โอ้ทำไมโชคดีจังเราก็ได้ทำสะพานข้าม
เปลี่ยนมุมแล้วนะคะ FC นะคะไปตรงนู้น
ใส่มองเก้านี่แหละโพเอ้ย
นี่มันเลยแยกออกเป็นสอง
ป้าป้าไปนะพู
อืม
ฝั่ง
เอาไป ย้ายไปทางเหนือ
ไปฝั่งนู้นแล้วนะคะ
เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมมองหน้าขึ้นไปเหนือดี
ไป
ไปผม
กว่า
ไปทางเหนือหรือว่าไปลงไปทางใต้
เอาดำไปหวาน มามามาเอาวาน เอาวานห้ามไว้แล้ว
อืม ไปไปไป
ในการเลย รับรองได้อะ มุ่งหน้าขึ้นไปทางเหนือ
โอ้รถใครอีกเนาะ
มันเอาตรงนี้ โอ้มาแตงโม
โอ้ เดี๋ยวมุ่งหน้า ไม่ใช่ทางเหนือนะคงจะ เมื่อกี้นี้ว่าไปทางเหนือแล้วลงมาทางใต้เนาะไปแล้วลุงพันธุ์โอ้นี่นะคะ ลงไปอีกแล้ว มันจะได้กินบ่นอ
ระวังนะถอยออกไป ระวังนะยายสมรนี่ระวังนะ ระวังนะยายนะ
นี่ลุงพันธุ์ทางกับดักแล้ว
ผู้ใดรักปลา
มามามา
นี่นะคะ ลงมาฝั่งนี้แล้วนะ
พอใหญ่
อยู่ฝั่งนี้แล้วนะคะ เรามาหาอยู่หากิน เอ้า
เสียงดังกูเลยปะ
ทำไมถึงลึกขนาดนี้
โอ้ มาแล้วมาตรวจงานแล้ว
โอ
บางเนี้ยบางเนี้ยจะมาปั๊บแล้วเสียงดังเลยไหม
นึกว่า
ดูว่าเมียมาเสียงดังเลยเป็นไง
ของเนื้อ
เออ
นี่
ถ้าไม่อันไหนกันบอกว่าถ้าไปยกของซอยสั่ง
อ้าว
บอกตอนไหน บอกใคร
บ่เท่าล่ะ
บอกตอนไหน
เขาจัดสวนอยู่หุ่น
เอารถออกยาย
บอกตอนไหน
ป้าเนี่ยเลยพ่อ
ไอ้แน่นก็ไม่ได้บอกหยัง
นี่ก็มาบอกรถจอด
ตาผมก็อยู่ในบ้าน
ภาษาลาลู
บอกให้เรียกไปแล้วเนาะว่ะ
ห่วยไอ้แน่นก็ไม่ได้บอกเลยไปถามเราเบิ่งเด้อ
พี่พี่
ไม่ได้เห็นว่าหยัง
ถังน้ำพี่เห็นไหม
ไม่ยังก็เราก็เลยมุงหลังคาทุกคน
ถังน้ำที่ตั้งปั๊มแหล่งน้ำ
มุงหลังคาสามคน
ข้าง
มุงหลังคาทุกคน
ฮะ
ข้างผนังห้องน้ำแหละ มันจะมีหมวกกับแว่นตาอยู่นั่น
ตานั่นเด้อ
ด้วย
ที่เหลือนี่กลับไปช่วยงานช่างที่ที่สวนเลยนะ
อยู่ข้างห้องน้ำ ที่เดินเข้าไปแทงน้ำอะอยู่ข้างห้องน้ำต้นไม้
ไหลไปไหลเมื่อไรปะไหลเมื่อไร
ผมวางไว้กับหมวกพวกนี้แหละ
ไหลเมื่อไร
แว่นตาเชื่อมหมดอะมาไล่เก็บช่วยช่างเพื่อนมันจะได้มันจะได้ละเอียดช่างเพื่อนก็
ที่พอนี่คนมาเป็นเศร้า หาคนจะยกของซอยกับอะไรหาคนยกต้นไม้ซอยกับอะไร
ผู้ใดซื้อมา
จะไล่เก็บรอยเชื่อมให้
เงียบ เมื่อนี่ยัดทายเด้อ
เจ็ด
เมื่อหอดหน้ายัดทายเด้อไปทายละโดน
ไปขยับรถ ขยับรถพี่ชัยพี่ชัยไปเอาเดี๋ยว
ลุงวางเอยลุงวางถอยรถออกมาให้ผมก่อน
ลุงพลมาเมียมาหน้าเปลี่ยนสีครับเมื่อกี้ดู
งานจะได้เดินไวจะได้เสร็จจะได้อยู่อยู่ไวๆ
เอาไปยายสมอนขยับรถลุงวางขยับรถ รถมันสิออก
ลูกใครวะ
รถไปใช่เพิ่งจะไปเอาของ
เอาตัวไหน ไฟบ่พอบอกพี่ชัยช่างบอกไฟไม่พอ
ใช้ใช้เครื่องเสื่อมสองสองอันบ่ได้เนี่ย
ถ้าใช้เครื่องเชื่อมสองตัวไฟพอเปล่า
อืม
อ๋อ
เขาวัดให้มันตรงสองร้อยกว่าเลยนะ เต็มเลยนะ
ก็ใช้
ก็ ใช่พร้อมกันบ่ได้
อันเดียวกัน
ได้ยังมูลค่าปูพูดให้เพิ่นบอก
ต้องแยกปลั๊กครับ
ไม่ไม่เราทำเสร็จแล้วกลับแล้วเราทำต้นไม้ต่อ
ปลั๊กของผมมาเออไปเอามาลูกพี่งั้นน่ะแยกปลั๊ก
ไปเจาะไอ้ป้าเลยเจาะอะไรป้าเจาะ
ครับเพราะของผมใส่กับไฟที่เฟสที่กันผมแยกปลั๊กใส่กัน
เออใช่ลุง ต้นไม้ค่อยมาแล้วช่างบอกว่าอ้าวกระเบื้องยังเหมือนเดิมอยู่เลยต้นไม้มาแล้ว
อ๋อถ้าจะปลูกต้นใหญ่ไปดีล่ะ
เออก็ตกใจอยู่ดอกกันว่าไปใช้เบิดผู้หญิงผู้ยากับเฮียเบิดแบบผู้หญิงผู้ยาขึ้นมุงหลังคาบ่กันว่า
เอา พี่บอกว่าตอนบ่ายใช่ไหม
ก็เสร็จที่บ้านแล้วก็ไป
ก็ไม่เป็นไรช่างไอเขามาปลูกต้นไม้พรุ่งนี้มาอีกก็ได้ไม่เป็นไรนะเขาอยู่ใกล้ๆอยู่
อ๋อจะมาบ่อยอะไร
เอาก็ต้น
ให้คนที่เจาะเนี่ยใครเจาะ
มืดไปเจาะไปเรา
ดอกสว่านอยู่ตุอยู่กองเมื่อกี้ตากันนะ
ไปมืด
สว่านใหญ่ดอก ดอกละเก้าร้อยก็ซื้อมาละ
ไป
ใช่เหรอ
ดอกยาวดอกเก้าร้อยดอกละ
ไปนุ
ผู้หญิงผู้หญิงก็กลับก็ได้นะ
ฮะ
ผู้หญิงมาช่วยดูต้นไม้ป่ะ
ก็ใส่มากีตาแรงตัวนั้นน่ะล่ะ
ต้น
ไปไปไปพร้อมค่อย
ผู้ลังฟ้า
สว่านของ
ไปพร้อมค่อยกลับพร้อมค่อย
มาอยู่นี่มันไม่มีงานหยังข่อยเบิ่งแล้ว
ดอกสว่านใหญ่ตัวนี้แหละเจาะเป็น
ผมมีเรื่องอะไร
มุงหลังคานี่หาคนกันมุงแล้วผู้หญิง
หูสินะ เพื่อน้ำ
ไม่ได้ต้องให้กำลังใจ
มาเฮ็ดหยัง กำลังใจรายงานที่นั่นเยอะแยะ
มันจะบ่ได้เจาะออกจนหอดดินเหมือนบ่
อ๋อ
ป้าถ่ายกินข้าวก่อนยังไป
เจาะเป็น ซ้ำเหงา
ฮะ
ถ่ายกินข้าวก่อน
คือ
โอ้ยมาเปลืองเขาอยู่นี่เลย
แผ่น
มันใหญ่มันสิบ่หัก
พื้นเอายิ่งน่ะ ที่แรกว่าจะ
ถ่ายกินข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มอท่อเจาะมันเจาะไม่ได้
เจ้าไปจุดธูปเพชรหยัง
แข็งโหดสเต็งแข็งโหด
ฮะ
เจ้าไปจุดธูปเพชรหยัง
สองสี่ศูนย์มันเนาะ
จะพูดอะไร
แม่ตานีอ่ะ
มันแยกไม่ได้แค่แค่เจาะให้เป็น
ทำไม
เขาบอกว่าเจ้าบ้าเรื่องเลข
รูให้น้ำมันระบายลงจังน้อยในเวลาโหดน้ำต้นไม้
เอาแล้วกูหาทัวร์ลงเยอะ
อาจารย์มันจะเป็นคือต้นข่อยหางพญานาคนะ
ใครบอกว่าป้าบ้าเรื่องเลข
น้ำมันปังอยู่ในหันมัน
ฮะ
บาลาบาย
ถามที่ประเทศไทยใครไม่ซื้อหวยเนี่ย
คนทางพูด
ใครพูด
คนทางพูด
คนทางพูด
แมน
คนทางพูดกับคนทางไหนไอ้ลูกชายคนเดียวในตระกูลน่ะบอก
ตัวตึง ตัวตึง ตัวตึงผู้หญิง
เหรอ
คนที่สอง
พากันได้ปลาแล้วโอ้ย
เอ้ย
ว่านักเทเลตอไปเลยเถอะ
ผมไก่ไอ้นุกลับไปก่อนไปเจาะก่อน
ก็
โอ้ยยกมือเลยเดี๋ยวประคอใหญ่
ขอบคุณอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวปลาเค็งหน่อยตัวหนึ่ง
ก็ให้เดี๋ยวให้ตั้งมันทำไปก่อนงั้นน่ะเพราะเราเราเรามาอีกรอบนึง
อืม
อืม
เดี๋ยวเราไปเจาะตรงนู้นก่อนงั้นน่ะ
ใช่เจาะก่อน
รอรอช่างหลับแล้วเรามาทำก็ได้พอช่างตื่นมาก็เสร็จพอดี
เพิ่นละเอียดอยู่เพิ่นก็ทำไปเรื่อยๆ
ก็ทำไปเรื่อยๆใจเย็น
ช่างฝีมือ
ผมมาทำนะช่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวถามช่างก่อนช่าง
เดี๋ยวผมมา
เห็นลุงมาอย่างนี้ตกใจหรือเปล่าเนี่ย
ช่างก็ทำงานเชื่อม
งั้น งั้นเราไปตำส้มตำกินที่นู่นเนาะ
แม่เอาปลาเพิ่นเลย
อ่าอ่า
ปลาเพิ่นเลย
แล้วกับข้าวไว้ช่างปะล่ะ
เพราะว่าช่าง
แบ่งไว้ช่างชุดหนึ่งใช่ใช่โอ้
อยู่ใกล้ๆโยนินจะกระจกแล้วเนี่ย
เออเพียงเพื่อนเพียงแม่เพียงแม่
ป้าว่าไอ้ที่ที่มาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะมันรบกวนสมาธิช่างนะเนี่ย
ไอ้เขาก็เพิ่งแล้ว
ถูก
เขาก็เพิ่ง
ถูก
ไม่ปฏิเสธ
มาเห็นตั้งแต่ตอนโบเฮ็ดเนาะ
เออ
ที่ตั้งใจมาไม่ใช่อะไรนะ ที่นาไม่มีใครเลย
เหงาใช่ไหมล่ะ
ตั้งใจมาบ่นไม่ใช่เหงาเลย
เหงาใช่ไหมล่ะ
เรายังจะไปอยู่บ่นั่นน่ะ
อันผู้ใดพาเรามาพาเราเมื่อเถอะเว้ย
ไอ้
บ้านเรากลับเรากลับไปเจาะไอ้
มา
ฮะ
ลุงบอกว่าเดี๋ยวกลับมาอีกที่หนึ่งตอนเย็น
ค่อยทำตามคำสั่ง
นะคะเพราะว่า
ทหารไงนั่นนี่
เดี๋ยวเรา
ทำตามคำสั่ง
แมน
แน่นอน
ตาเผาเสร็จแล้ว
ไปย่านี้เอาแก้น้ำไปพวกเรา
มีงานนะที่จำปาดง
อยู่นี่ถามหน่อยสิ
ครับ
เก็บรอยเชื่อม
แป๊ะ
เอ๊ะ
พ่อเป็นลูกชายคนเดียวในตระกูลอยู่บ่
บ่แล้ว
ก้าวไก่เพราะนั้นเรามาช่วยเพื่อน
ยังจะถามไปยัง
เฮ้ยมีอะไรวะ
จะถามไปยัง
เอ้าพี่ทีตกข่าวเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าพี่ทีตกข่าวนี่ไม่ได้นะเนี่ย
ฟังกันที่บอกฟัง
ฮะ
มา
ที่แรกเป็นเรื่องถุงท้องเลยเนี่ย
สร้างวา
เฮ็ดให้ไม่เท่าอยู่
ไอ้คนละเรื่องเลย
ไม่ใช่ คนละเรื่องเลย
ขายลูกชายคนเดียวอ๋อ
ลูกเคยไหมลูกเคยนะ
โอเคโอเค
เขาบอก
กันถามกันมาหอดกันถามมาใช้ละเฮือน
จริงๆป้าทำคลิปมาแล้วเนี่ย
กันถามสั่งเอ้า
ลูกชายคนเดียว
ถุงท้องไปเจได้แม่มัน
คนละเรื่องเลย
ป้าเจแม่อยู่กับหมา
ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยนะในครอบครัวในเรื่องทุกหมดทั้งมวลเนี่ย
ดูช่องใคร
เฮ้ย ดูช่อง
ต้องมาถามผม
เออ
หมดผม
อุ๊ยจับมือ
ชัดเจนหมด
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
อืม
เพราะว่าผมเป็นลูกชายคนเดียวในตระกูล
เฮ้ยตัวตึงตัวตึง
วงเล็บ
เขาว่าแล้ว
วงเล็บ
วงเล็บ
เฮียที่สุด
เฮ้ย
ป้าบอกว่าเฮีย
ลุงพลถึงกับตะลึงครับพี่ครับ
เอ้ย
นี่ยิ้มด้วย
นี่แอคเลย
กูได้หัวข้อแล้วคลิปนี้ อย่าแย่งกันนะพี่แอน
เอาคนจะกินน้ำไหม
ที่พูดอะไรมันขำมากไง
ถามป่ะ
ข
เมื่อกี้เข้าไปฟาดไปแล้วเมื่อกี้นี้
กูจะขำทำไมกูจะอ้วก
ำฮะ
ชายคนเดียวดีที่สุดอะกูจะอ้วก
ลูกชายคนนี้ที่สุด
ดีนะเรามีลูกสองคน
เออ
ไม่งั้นมันหนาวเลยพูดไม่ได้ประเด็นเนี้ย
ผมลูกชายคนเดียวด้วย
ต้องต้องให้พูดไหมต้องให้พูดไหม
เออ
พ่อลูกชายคนเดียว
ลุงเอาเธอคนเดียวอย่าพูด
คนเดียว
เกิดปีเดียวเกิดปีเดียว กับมันอีก
ลูกไส้
อายุเท่ามันอีก
ลูกไส้คนเดียวบ่บ้ากะเขี้ยวยังไงเว้ย
เขาไม่ลูกสาวบอกเขาเปล่านะ
รุ่นเดียวกับมันอีก
นี่ล่ะ
เกิดพศเดียวกัน
ลูกชายกับเกี้ยวได้
คนยากกับลูกสาวไม่ได้เนาะ
บ่ท่านนี่เลยบอกที่ไปตียุงตาเนี่ยลูกชายเดียว
ไปทีมงานขึ้นครับ
เออบ่บ้ากะเขี้ยว
ไปก่อน
ไปก่อนค่ะ
ตอนแรกว่าจะมากินส้มตำซ้ำมันเผ็ดๆแซ่บๆเลยนะ
ไป
กลับไปกินมา
เลยเนี่ยลูก
ไปนะคะเราก็นะคะทีมกลับนะคะ เพราะว่าป้าบอกว่านะคะที่นานะคะ ไปมีเอาต้นไม้มาแล้วนะคะ ต้นไม้มาเราก็เลยจะไปปลูกต้นไม้นะคะ
น้ำทำแค่นี้หลังคาลงไม่ต้องสูงไม่ต้องสูงเป็นฐานปล่อยยาน
นี่สวย
พวกไม่ลืมอะไรเนาะเพราะว่ามีแค่นี้
เดือนเมษา
อืม
เราจะไม่พูดแบบนี้
น่ะได้รอบภาษาปียังของงามมันได้นั่นอยู่
เก็บของแล้วนะคะ ลุงเก็บของแล้วนะคะ เดี๋ยวมามาใหม่อีกนะคะ มาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็จะทำให้ทีมช่างเนาะทีมช่างทำไปก่อนนะคะ เดี๋ยวว่าลุงบอกว่าจะมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
รักรักเธอเดี๋ยวคิดหาคำบอก
เฮียเบิร์ดบาน
คิดดู
โอ้เฮ็ดรอบที่เบิดบาทนี่ลูกป้าป้าลุงเขือเลยนี่
เขินแล้วเขินแล้ว
โอ้ยผู้ใดมาตากแดดไว้นี่ผู้ใดเป็นห้อนคือลวกใส่
อะไรไปยืนลูกชายคนเดียวอยู่
เออลูกชายคนเดียวเนาะพี่
เอาพี่น้องเอ้ยขนาดน็อตนี่ยัง
ใช่
นี่แล้ว
ใส่อีกใช่ไหม
ยังเกิน
เราไปอาบนั่น
ครับผม
น็อตเดียวหัว
ไปซิครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ